วิธีเข้าเล่นเกมในโหมด Emunand นะครับ หรือเข้าเล่นเกมสำหรับเครื่องที่แปลง Custom Firmware มานะฮะ โดยวิธีการเปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดปุ่มลงล่างค้างเอาไว้นะฮะ แล้วกดเปิดเครื่องครับ โดยกดปุ่มลงล่างค้างเอาไว้นะฮะ รอจนกว่าเครื่องจะเปิดนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่ามาแล้วครับ อ่าเวลาเล่นเกมเราก็เข้าไปยังไอคอนเกมได้เลยนะครับ
New Super Mario Brothers.
หลักการของการเล่นเอ่อ นะฮะให้เราปิดตัว Wi-Fi ด้วยนะครับ การการอัปเดตอัตโนมัตินะฮะ เรียบร้อยครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน discchannel นะครับ ชั้น สาม ฟอร์จูนทาวน์ ครับผม ขอบคุณครับ